สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพามาชมผักหวานป่าอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะแตกยอด เพราะว่าย่ารดน้ำหมักหัวปลาลงไปแล้วได้สักประมาณ1อาทิตย์แล้วนะคะ ก็จะมา อัปเดตให้ดูกันชมเล่นๆไปเพลินๆนะคะ มุมนี้จะมีอยู่2ต้นนะคะ ต้นหนึ่งจะไม่ค่อยแตกกิ่งสาขาออกเท่าไหร่แต่เป็นกิ่งกระโดงกิ่งเดียวนะคะสำหรับต้นนี้นะ อันนี้เป็นต้นที่2นะ แต่กิ่งกระโดงแล้วก็จะมีกิ่งสาขาเล็กๆขึ้นมาด้วย รดน้ำเขาก็เลยขึ้นเร็วหน่อยนะ ส่วนมุมนี้นะเป็นต้นเดียวๆนะ แต่ว่าใบของเขาเติบโตได้เร็วมาก ย่าก็เลยเอามาให้ชมนะ ส่วนใบเขียวๆโตข้างบนนี้เป็นใบที่เขาแตกใหม่แล้วนะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะ จะมีอยู่3ต้นนะ มุมนี้มีอยู่3ต้น เพิ่งจะแตกยอดได้สักประมาณ2อาทิตย์มานี่เองนะคะ นี่ ต้นหนึ่งไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะคะ แต่2ต้นนี้ดูมีแววว่าจะสวยดีนะคะเรามาดูเนี่ยต้นที่1นะ แตกประมาณ3ยอด4ยอดเลยนะคะ เนี่ยถือว่าแตกยอดได้ดีมากสำหรับ หลุมนี้นะคะ เนี่ยอันนี้เป็นต้นหนึ่งนะคะ ส่วนต้นที่2เรามาดูนะว่าลักษณะของเขาจะแตกสักประมาณขนาดไหนเนี่ยอันนี้คือต้นที่2นะ ก็แตกหลายยอดเหมือนกันสำหรับพันธุ์นี้นะคะ เป็นพันธุ์ที่เอามาจากทางจังหวัดแพร่นะคะ นี่รู้สึกว่าแตกยอดดีเติบโตเร็วนะคะ เนี่ย ก็ถือว่าเจริญเติบโตได้เร็ว จะเป็นผักหวานป่าในปี 63 ทั้งนั้นเลยนะคะ อายุก็สักประมาณ8เดือนกว่าๆนะ ส่วนหลุมนี้ก็จะมีอยู่3ต้นนะคะ ย่าจะเอาให้ดูว่าใน3ต้นนี้มีการแตกยอดยังไงบ้าง อันนี้นะคะ ก็มีอยู่2ต้นนะคะ ที่แตกยอดได้ดี ส่วนอีกต้นหนึ่งยังไม่แตกยอดเลยนะ ต้นที่3เนี่ยอันนี้เป็นต้นที่1กำลังจะแตกยอดนะ ก็รดน้ำหัวปลาหมดเลยนะคะ ย่าจะรดน้ำวันเว้นวันนะคะ พวกนี้นี่ รดวันเว้นวัน ปีนี้ได้โอกาสนะคะ จะรดเฉพาะผักหวานป่าอย่างเดียวจะรักษาไว้นะ ส่วนต้นนี้นะคะ เนี่ยต้นนี้ก็แตกยอดขึ้นมาหลายยอดเหมือนกันนะคะ นี่ ถือว่าเติบโตได้เร็ว ส่วนต้นนี้ไม่มีการแตกยอดเลยนะคะ เนี่ยยังไม่แตกยอด นี่ส่วนต้นนี้เป็นต้นเดียวๆนะคะ ก็แตกขึ้นมาประมาณ3ยอดนะ ก็กำลังจะเจริญเติบโต ถือว่าโตเร็วนะคะสำหรับพวกนี้นี่ ส่วนต้นที่โตช้าก็มีอีกเยอะนะคะ เพราะว่าหญ้าปลูกเป็นร้อยหลุมเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นต้นเดี่ยวๆเหมือนกันนะคะ นี่กำลังจะแตกยอดนะ จะรดน้ำวันเว้นวันเพื่อไม่ให้เขาเหี่ยวนะคะ เนี่ยอันนี้ก็เอามาให้ชมเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ผักหวานป่าปี 63 ทั้งหมดเลยค่ะ